หุ่นแบบนี้ลดแบบไหนออกกำลังกายยังไงกินยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าหุ่นแบบนี้ลดแบบไหนออกกำลังกายยังไงกินยังไงนะคะคลิปนี้เนี่ยรวบรวมมาให้แล้วนะคะเป็นฉบับแบบรวบรัดสรุปรวบตึงนะคะรับรองว่าใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะจะได้ไอเดียไปทำต่อแน่นอนนะคะแต่ว่าดอกจันเจ็ดร้อยดวงไว้นิดนึงว่าอันเนี้ยมันเป็นสรุปนะคะทุกคนบางหุ่นบางรูปร่างเนี่ยพัดเคยอธิบายแบบเต็มๆไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะแนบนะคะเป็นลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนไปดูต่อได้แบบเต็มๆนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะทุกคนก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้ค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องแหมทำเป็นฟิตนะคะเราไม่ได้มีแค่ช่องทางนี้เท่านั้นเรายังมีอีกหลายช่องทางมากๆโดยเฉพาะช่องทาง ไลน์ แอดนะคะคุณสามารถเข้าไปขอโปรแกรมออกกำลังกายฟรีได้เลยนะคะกติกาคือง่ายมากๆกดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์คลิปนี้แคปนะคะว่าคุณได้ทำครบทั้งสองอย่างแล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดนะคะก็รับไปเลยโปรแกรมออกกำลังกายฟรีค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยของสาวกโปรตีนชานมแล้วนะคะตอนนี้นะคะโปรตีนชานมของเราพร้อมขายแล้วค่ะทุกคนเป็นโปรตีนพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทำมาจากโปรตีนถึงห้าชนิดเป็น complete โปรตีนคุณได้กรดอะมิโนนะคะที่จำเป็นครบถ้วนแน่นอนนะคะที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆใครไม่ทานนมวัวแพ้แลคโตสนะคะสามารถทานได้แน่นอนตัวนี้ย่อยง่ายมากๆเพราะว่าเป็นโปรตีนพืชนะคะและที่สำคัญสูตรนี้นะคะเอาใจคนที่ควบคุมน้ำตาลค่ะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลยไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะดีมากๆแคลแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลนะคะคุณได้โปรตีนไปเต็มๆเพราะว่าตัวนี้มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบสอง กรัมทุกคนเป็นสูตรบำรุงกระดูกนะคะมีแคลเซียมสูงวิตามินดีวิตามินเคนี่จัดเต็มเลยนะคะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ทุกคนคือคุ้มมากๆไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะถ้าใครสนใจโปรโมชั่นก็ทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลยค่ะต้องบอกเลยว่าในหนึ่งวันเนี่ยพัดก็ได้รับคำถามเยอะมากๆนะคะเกี่ยวกับเฮ้ยเราควรจะออกกำลังกายยังไงกินยังไงนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะแต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีคำตอบตายตัวนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีโปรแกรมการกินแล้วก็โปรแกรมการออกกำลังกายเนี่ยที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับคุณมีหุ่นแบบไหนมาก่อนและคุณต้องการหุ่นแบบไหนนะคะอ่ะมาเริ่มที่หุ่นแรกพัดจะเริ่มจากแบบหุ่นไซส์เล็กไปจนถึงหุ่นไซส์ใหญ่ก่อนหุ่นแบบที่หนึ่งค่ะคือหุ่นคนผอมอ่ะผอมมากไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะหลายคนโดนทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมดูโทรมทำไมใส่เสื้อผ้าตัวนี้แล้วดูไม่สวยเลยไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งนู่นนี่นั่นนะคะก็ทำให้เขาเหล่านั้นไม่มั่นใจซึ่งความต้องการของคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบทำยังไงให้ตัวเองดูมีรูปร่างที่ดู firm ขึ้นดูมีสุขภาพที่ดีขึ้นดูมีน้ำมีนวลโดยที่ไม่ดูอ้วนจนเกินไปนะคะก็มีวิธีอยู่ซึ่งวิธีการของคนกลุ่มนี้มันจะเป็นวิธีการเดียวกับกลุ่มคนที่เป็น skinny fat เลย skinny fat ก็จะคล้ายกับคนผอมปกติค่ะแต่ว่าเขาผอมแบบมีพุงคือผอมแบบมันจะผอมเหลวๆอะทุกคนนึกออกปะมันจะ ผอมแต่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ firm ไม่กระชับบางส่วนเนี่ยยังมีไขมันอยู่แล้วมันทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจนะคะ คนที่ผอมมากๆรวมไปถึงคนที่เป็น skinny fat เนี่ยเราก็จะแนะนำโปรแกรมนี้ค่ะ มาเริ่มโปรแกรมการกินก่อน สิ่งที่คุณห้ามทำเลย ถ้าคุณผอมอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็น skinny fat อยู่แล้วก็คือการกินน้อยเกินไป เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณผอมลงไปอีก จะยิ่งทำให้คุณดูโทรมไปอีก คุณควรจะกินให้มากขึ้นค่ะ กินคาร์โบไฮเดรตให้มากขึ้น แล้วก็กินโปรตีนให้มากขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายเรามีพลังงานเพียงพอ จนเขาไม่ต้องไปเอาแบบพวกกล้ามเนื้อสลายออกมาใช้เป็นพลังงาน คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะอ้วนขึ้นนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีที่มาที่ไป คือถ้าเกิดว่าคุณกินแล้วคุณไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยอ่ะแน่นอนว่าร่างกายพอได้พลังงานมาสะสม ถ้าเราไม่บอกอะไรเขาเลย คือปล่อยให้เขาแบบงงงงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสะสมไขมันแทน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเวทเทรนนิ่งมากเพียงพอนะคะ ร่างกายเราก็จะเอาพลังงานเนี่ยที่เรากินมากขึ้นตรงเนี้ยเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อ พอเป็นกล้ามเนื้อข้อดีคืออะไร คุณจะดู firm ขึ้น การที่คุณมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณดูอ้วนนะคะ แต่ว่ามันจะดูเต็มขึ้น ทุกคนเข้าใจคำว่าเต็มปะมันจะดูเต็ม ระบบเผาผลาญของคุณก็จะดีขึ้น คุณจะดู firm แล้วก็กระชับขึ้นนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำสรุปแบบง่ายๆสำหรับคนหุ่นแบบนี้นะคะ ก็คือกินให้มากขึ้นและไปเล่นเวทเทรนนิ่ง ถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มๆ มีคลิปให้แล้วนะคะ อธิบายละเอียดมากๆ หุ่นแบบที่สองค่ะ ก็เป็นหุ่นที่ต่อเนื่องมานี่แหละอ่าบางคนบอกว่ามีน้ำมีนวลและ แต่ว่ามันยังไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างใจ คือหุ่นตรงมากไม่ไหวแล้วแม่ อยากจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งให้สะบึมอารมณ์สะบึมจิตสะบึมใจนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าตรงไหนควรจะเว้า ตรงไหนควรจะโค้งนะคะ ส่วนที่ควรจะเว้านะคะ ก็คือส่วนเอว การที่คุณมีเอวคอดเอวกิ่วหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้แบบ shape มันดูเป็นอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะเป็นนาฬิกาทรายเออ มันจะเป็นแบบนั้นเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เอวเราเล็กลงมาได้ ซึ่งพัดไม่ได้จะบอกว่าให้คุณไปใช้คอเซ็ตนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเรานะคะ มีคอเซ็ตส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเรียกว่ากล้ามเนื้อส่วนอะไร พูดบ่อยมาก transverse abdominis นะคะ วิธีการบริหารกล้ามเนื้อส่วนนี้อันที่เป็นคอเซ็ตประจำตัวเราเนี่ย ก็คือท่าออกกำลังกายที่เรียกว่า stomach vacuum ให้คุณทำท่านี้บ่อยๆนะคะ ไอ้กล้ามเนื้อตัวนี้มันจะแบบเฮ้ยมีความแข็งแรง แล้วมันก็จะรัดกิ่วลงไปนะคะ คือหลายๆ คนทำแล้วแบบรู้สึกเลยว่าเอวลดลง รวมไปถึงกล้ามท้องชัดขึ้นนะ มันทำให้เราสร้างส่วนเว้าถูกที่ ถ้าเกิดว่าคุณมาด้วยหุ่นที่ผอมอยู่แล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องทำ calorie deficit เยอะนะคะ เพราะว่าแค่คุณออกกำลังกาย transverse abdominis มันก็ลดขนาดเอวได้มากแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มาจากหุ่นตรง แต่ว่ามีไขมันตรงบริเวณเอวเนี่ย คุณอาจจะต้องปรับในเรื่องของการกินให้มีสิ่งที่เรียกว่า calorie deficit นะคะ ให้เขาได้เอาไขมันบริเวณเอวออกมาใช้ด้วย มันจะยิ่งสวบลงไปทุกคนเนอะปะมันจะยิ่งเล็กลงไปอีกจากการที่เราทำทั้งสองอย่างนี้ครบ ฟังมาถึงตรงนี้คุณจะเข้าใจแล้วว่าวิธีการสร้างส่วนเว้าตรงเอวทำยังไงนะคะ ต่อไปก็คือส่วนโค้ง ส่วนโค้งที่เราจะพูดถึงก็คือสะโพกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีสะโพกเนี่ยนะ มันจะเป็นการสร้างภาพลวงตานะคะ เพลงพี่ดาขึ้นเลยนะคะ มันก็เพียงแค่เพียงภาพลวงหลอกตานะคะ มันหลอกตาจริงทุกคน เพราะว่าเราสร้างเอวกิ่วแล้วใช่ไหมเราต้องสร้างแบบสะโพกสะบึมใจ นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นปึกขึ้นมาอย่างนี้การที่คุณจะสร้างสะโพกให้แบบสะบึมจิตสะบึมใจได้คุณต้องออกกำลังกายก้นนะคะคุณต้องสร้างก้นคุณต้องปั้นก้นขึ้นมาคุณต้องเล่นโหลดให้ถึงและกินให้ถึงด้วยถ้าคุณอยากจะมีก้นแล้วคุณกินไม่ถึงเล่นน้อยเกินไปเล่นโหลดเบาๆเล่น bodyweight ก้นมันก็จะไม่ขึ้นนะคะอ่ะอันเนี้ยก็มีอธิบายแล้วเหมือนกันนะคะในคลิปนี้ทุกคนไปดูต่อได้พอพูดถึงการปั้นก้นแล้วนะคะมันก็จะมีคำถามที่ลึกลงไปอีกก็คือเรื่องของสะโพกบุ๋มพัดเคยอธิบายไว้แล้วว่าเรื่องของสะโพกบุ๋มเนี่ยนะคะว่ามันไม่ได้มีการออกกำลังกายอะไรที่จะมาถมกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้เพราะมันเป็นเรื่องของโครงกระดูกนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำให้สะโพกบุ๋มของคุณดีขึ้นทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าจะทำให้มันหายไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะต้องแบบเทรนเนอร์ไม่พอการกินไม่พอต้องเป็นหมอศัลย์นะคะที่ช่วยคุณได้เท่านั้นหุ่นแบบที่สามค่ะคือสาวๆคนไหนที่มีไหล่ใหญ่อยากจะแบบห้อยลดขนาดของไหล่ให้ดูมีความเป็นตะมุตะมิมากขึ้นคือต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องของไหล่มันจะคล้ายๆกับเรื่องของสะโพกบุ๋มนิดนึงตรงที่ว่าการที่คุณมีสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของโครงกระดูกนะคะคือพออะไรที่มันเกี่ยวโครงกระดูกแล้วอ่ะเราไม่สามารถที่จะไปทำได้ด้วยมือเราทุกคนนึกออกปะใครที่มีไหล่กว้างนะคะสิ่งที่คุณห้ามทำเด็ดขาดนะคะก็คือการไปพยายามเล่นไหล่นะคะไม่ว่าจะเป็นไหล่ข้างไหล่หน้านะคะหรือแม้กระทั่งตรงหนอกคอเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คุณดูใหญ่ขึ้นทุกอย่างมันจะยิ่งแบบดูใหญ่ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณนะคะควรจะเล่นนะคะก็คืออ่ะปั้นก้นให้มันดูมีความสมมาตรมากขึ้นถ้าเกิดก้นคุณใหญ่เอวคุณเล็กไหล่มันก็จะดูแบบสมส่วนกลืนไปกับตัวสรีระของเราคุณควรจะเล่นไหล่บ้างแต่ว่าไม่ใช่เล่นหนักจนเกินไปนะคะอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะทำก็คือเล่นหลังการที่คุณมีไหล่ใหญ่เนี่ยมันยังไม่แย่เท่ากับการที่คุณมีไหล่ห่อเพราะว่าไหล่ห่อนะคะนอกจากจะเสียบุคลิกภาพแล้วนะคะมันจะทำให้มีผลต่อคุณในระยะยาวมันมีผลต่อเรื่องสุขภาพนะคะถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไหล่ใหญ่มากบางทีมันหนามาจากไขมันทุกคนนึกออกปะคุณสามารถที่จะทำ calorie deficit กินให้น้อยกว่าที่ใช้ได้นะคะออกกำลังกายแบบ cardio เพื่อให้ไขมันของคุณมันน้อยลงพอไขมันมัน lean ปุ๊บต่อให้คุณไหล่ใหญ่แต่ถ้าตัวคุณไม่หนามันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหใหญ่ขนาดนั้นหุ่นแบบที่เป็นไหล่ใหญ่เนี่ย key point ที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างภาพลวงตานะคะแล้วก็พอยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่คุณอย่าไปเล่นกล้ามเนื้อที่มันอยู่แปะกับตรงโครงกระดูกที่คุณมีความกังวลอยู่แล้วถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้พันนึกถึงอีหุ่นแบบหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนไม่ชอบก็คือหุ่นของคนที่มีกล้ามน่องนะคะจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามน่องนะมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างผูกติดกับกรรมพันธุ์ทุกคนพัดเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะคะหลายๆคนพยายามลดน่องด้วยการไปเล่นน่องนะคะใช้น้ำหนักเยอะๆเพราะว่าหวังว่าโอ๊ยเดี๋ยวแบบมันจะฝ่อไปมันจะแบบหายไปจากการที่เราเล่นเวทซึ่งมันเป็นตรรกะที่งงมากๆนะคะการที่คุณมีกล้ามน่องใหญ่เนี่ยนอกจากกรรมพันธุ์แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็คือชีวิตประจำวันของคุณด้วยเช่นบางทีคุณเดินเยอะเกินไปบางทีคุณใส่ส้นสูงเยอะนะคะมันก็จะทำให้น่องของคุณมันปูดมันใหญ่ขึ้นและยิ่งคุณไปใส่โปรแกรมเวทเทรนนิ่งน่องเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณนะคะ อยากที่จะมีน่องที่เล็กลง อย่างแรกคือคุณต้องปรับพฤติกรรมของคุณก่อน เช่นพวกการใส่ส้นสูงนะคะต่างๆเนี่ย การที่คุณแบบใส่ใส่รองเท้าที่ทำให้คุณต้องใช้น่องเยอะๆเนี่ยนะคะ มันก็ยิ่งทำให้น่องของคุณมันทำงานมากขึ้น มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างที่สองคือคุณไม่ควรนะคะที่จะไปทำให้มันใหญ่ขึ้นด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่งบริเวณนั้นมากเกินไป จริงอยู่มันควรจะเล่นบ้างเพื่อความแข็งแรง แต่อย่าเล่นให้มันใหญ่ขึ้นมาอีก อย่างที่สามนะคะ คุณควรจะยืดมันนะคะ บางทีแบบการที่กล้ามเนื้อของคุณมันตึงเกินไป มันก็จะดูเป็นก้อนเป็นลูกใช่ไหมบางทีเราจับเองเราก็ยังรู้สึกเลยว่าเออเป็น feel ที่แบบเราไม่ชอบนะคะ ดังนั้นคุณควรจะยืดกล้ามน่องนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมัน lean ขึ้น มันไม่ได้แข็งเป็นก้อนและที่สำคัญเนี่ยมันดีกับสุขภาพของคุณด้วย หุ่นแบบสุดท้ายค่ะก็คือหุ่นแบบที่มีไขมันสะสมเยอะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแขนใหญ่ ขาใหญ่พุงใหญ่สะโพกใหญ่ หรืออะไรใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ คือคุณมีไขมันสะสมมากเกินไปเนี่ยเราจะใช้วิธีนี้วิธีเดียว เพราะว่าอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้เอาไว้เลยนะคะ ว่าการลดไขมันไม่ว่าจะส่วนไหนขาแขนพุงสะโพกนะคะ มันใช้วิธีเดียวกันหมดนะคะ ซึ่งวิธีเนี้ยมันก็คือวิธีการที่พัดพูดบ่อยมากๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการกินแคลอรี่คือกินให้น้อยกว่าที่ใช้ทำให้เกิด calorie deficit นะคะ มันจะไปดึงไขมันสะสมส่วนเกินออกมาใช้ แต่ไม่ได้จำกัดนะว่าส่วนไหน คือหมายความว่าเฮ้ยมันอาจจะดึงขามาก็ได้ ดึงแขนมาก็ได้ ดึงก้นมาก็ได้นะคะ ดึงตรงไหนมาก็ได้ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ว่าคุณเป็นคนลดตรงไหนได้ไว ถ้าเกิดว่าคุณลดตรงไหนได้ไวเขาก็จะเอาส่วนนั้นนะคะ มาใช้ก่อนนะ แล้วตรงอื่นๆก็จะตามมานะคะ อย่างที่สองคุณต้องกินโปรตีนให้ถึงด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ลดไขมันนะคะ ซึ่งสารอาหารนะคะที่พอลดน้ำหนักแล้วหลายคนกินไม่ถึงคือโปรตีน เพราะว่าเอาจริงๆ คือด้วยสภาพของสังคมสภาพของแบบร้านขายข้าวต่างๆเนี่ยคือโปรตีนมันน้อยอยู่แล้ว และยิ่งถ้าเราจำกัดปริมาณอาหารลงนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เรามีโอกาสนะคะ ได้รับโปรตีนน้อยลงไปอีกนะ ดังนั้นคุณต้องระวังเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลดน้ำหนักแบบที่คุณกินโปรตีนไม่ถึง คุณจะมีโอกาสสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้มากนะคะ เพราะว่าคุณทำ calorie deficit อยู่แล้วร่างกายงงว่าเราจะไปเอาอะไรมาใช้ระหว่างไขมันหรือว่าโปรตีน ถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนไม่ถึง เขาจะไปเอาโปรตีนนะคะ จากร่างกายเราจากกล้ามเนื้อเนี่ยเอาออกมาใช้แทนคาร์โบไฮเดรตกับไขมันนะคะ ก็ยังเป็นสารอาหารที่จำเป็นอยู่หลายคนนะคะ มีปัญหาอย่างมาก คือพอฟังพัดมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าทำไมพัดถึงให้ความสำคัญกับโปรตีนเยอะจังไม่พูดถึงคาร์โบไฮเดรตไม่พูดถึงไขมันเลย ใครที่กินคาร์โบไฮเดรตน้อยเกินไป คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเออคุณแบบไม่มีแรง คุณแบบรู้สึกหงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ดีออกกำลังกายได้ก็ไม่ดีนะคะณ session ของการที่คุณออกกำลังกายเลย ดังนั้นนี่นะคะ คุณควรที่จะกินคาร์โบไฮเดรตแต่ควรจะกินคาร์โบไฮเดรตจากมื้ออาหารหลักไม่ใช่จากขนม หรือไม่ใช่จากแบบอะไรก็ไม่รู้ตุ๊เปตุ๊เปนะคะ ส่วนไขมันเนี่ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับอยู่เพราะว่าอย่างร่างกายของผู้หญิง ถ้าเกิดว่าคุณได้ไขมันน้อยเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเห็นชัดมากก็คือเรื่องของประจำเดือนนะคะ ดังนั้นกินให้เพียงพอแต่อย่ากินมากเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณกินแล้วยังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า calorie deficit อยู่เนี่ยยังไงคุณก็ลดเนื้อออกปะการออกกำลังกายสำหรับคนที่ต้องการลดไขมัน คุณก็ต้อง cardio เยอะนิดนึงครูคุณอาจจะต้อง cardio แบบอาทิตย์หนึ่ง สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะคะ ที่ความเข้มข้นปานกลาง แต่ในขณะเดียวกันเวทเทรนนิ่งคุณก็ยังต้องเล่น เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เล่นร่างกายก็คือจะสลายกล้ามเนื้อไปเหมือนกันทำให้คุณมีโอกาสนะคะ มีอัตราการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้มากกว่าคนที่เขาเล่นเวทเทรนนิ่งไปด้วย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาจริงๆ ไม่มีเวลาจริงๆ คือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยจะมา cardio และจะมาเวทเทรนนิ่งไปด้วยมันอาจจะยังไม่ใช่ทาง อาจจะแบบปรับตัวไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการออกกำลังกายแบบ circuit training ก็คืออ่ะควบคู่กันไปเลยทั้ง cardio ทั้งเวทเทรนนิ่งไปในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับโปรแกรมทีหลังเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราได้มีโอกาสพัฒนามากขึ้นเนาะจบไปแล้วนะคะทุกคนคือแบบแลบโยมาก เพราะว่าเนื้อหาอัดแน่นจริง ๆนะคะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะพัดจะพยายามไล่ตอบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูจนจบเนาะ บ๊ายบาย